เป็นผื่นลมพิษใช่ค่ะอัน,นอันอันอันไหนเป็นประจำาฮอันที่เป็นประจคือผื่นลมพิษนะคะผื่นลมพิษใช่เพราะว่าเวลาอากาศร้อนนี้ผื่นจะขึ้นอันนี้เราจะเรียกว่าเป็นภูมิแพ้ปะครับอาจารย์อาจารย์นันพยครับก็เป็นภูมิแพ้นะคะเป็นภูมิแพ้แพอย่างหนึง่งนะฮะอ้าวถ้าอย่างนั้นก็ก็คือจะเป็นผื่นขึ้นใช่ค่ะเวลาที่เจออะไรโดนอะไรครับคืออากาศร้อนๆอย่างนี้ค่ะ มันจะเหงื่อออกอย่างนี้มันมันจะโดนฝุ่นนี้ยมันจะสะสมแล้วก็มันทําให้ผืนขึ้นตามตามบริเวณไหนครับขึ้นตามตัวเลยค่ะขึ้นทุกส่วนเลยทุกส่วนในตัวใช่ค่ะอาการคือคันค่ะคันพอเกาก็เป็นแผลใช่ค่ะอ๋อแล้วแต่เป็นท่ออากาศร้อนใช่ค่ะอากาศเย็นๆไม่ขึ้นอากาศเย็นๆจะเป็นช่วงกลางคืนก็คือคัดจมูกจะหายใจไม่ออกเลย อ๋อทางนี้แสดงมีภูมิแพ้นะฮะอาการอย่างนี้นี่คือเป็นเป็นอาการที่มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ตามไม่มีสาเหตุหรือเปล่าอาจารย์คือเข้าใจว่าในร่างกายของเขาคงมีภูมิต้านทานไวกว่าปกตินะคะเพราะฉะนั้นก็จะตอบสนองแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยมันจะตอบสนองต่อสิ่งกระตุ้นหรือสิ่งเร้าเนี่ยแตกต่างกันไปอันนี้ก็แล้วแต่บางคนก็แพ้อากาศบางคนก็แพ้ฝุ่นบางคนก็แพ้เกสรดอกไม้อ,มอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าไม่ไปโดนสิ่งกระตุ้น ก็จะไม่เกิดกยังของคุณพิสมัยนี่เป็นมานานเนี่ยครับก็เป็นมานี่ปีหนึ่งแล้วค่ะที่เป็นเออเนี่ยเพิ่งเป็นปีเดียวเองครับอาจารยก็แล้วแต่เพราะว่าในสภาพแวดล้อมของเราทุกวันนี้มลภาวะมันเยอะครับมันก็อาจจะเข้าไปแล้วก็ทําให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราเปลี่ยนแปลงไปทําให้ไวต่อสิ่งเร้าอะไรแปลกๆขึ้นมาคือมันไม่มีสาเหตุบอกได้ว่าจะเป็นเมื่อไหร่ เอออันนี้เราบอกไม่ได้ใช่ไหมฮะค่ะอ่าแต่ถ้าเกิดเราไปโดนสิ่งกระตุ้นมันก็จะมีอาการที่เราแพ้อ่านะคะอ้าวล่ะเสร็จแล้วทํายังไงฮะตอนเป็นเป็นทีก็ไปหาหมอค่ะต้องไปหาหมอใช่ค่ะคุณหมอให้ยาคือจะให้ยาแก้แพ้แล้วก็ยาแก้แก้หวัดมานะแก้หวัดมาอ่าฮะเสร็จแล้วก็พอเป็นก็ทานใช่ค่ะแล้วทานแล้วทํางานได้หรอฮะเพราะว่าทานยาพวกนี้มันจะง่วงหรือเปล่า ก็ก็ไม่ได้ทํางานกลางคืนนะคะทํากลางวันคือเป็นกิจการส่วนตัวนะคะออกไม่ก็ทํากลางวันแต่พอตอนทานยาเข้าไปจะจะจะง่วงจะง่วงไหมฮะใช่ค่ะง่วงง่วงแล้วทํำยังไงฮะก็ทํางานไม่ได้ฮะหรืออู้งานได้ก็ฝืนเอานะคะโอ้ใช้ฝืนเอาเป็นอย่างนี้นานหรือยังครับก็ช่วงหลังมาจะเป็นหนักนะคะรุนแรงยังไงครับถึงขั้นต้องฉีดยาอืมค่ะ คุณหมอบอกก็ต้องฉีดยาเพราะอะไรฮะฉีดยาคือเวลาทานยาเข้าไปแล้วมันก็ไม่หายนะคะยังไม่หายใช่ซึ่งเดิมทีคือเคยทานพอเป็นปุ๊บทานค่ะหายค่ะเสร็จแล้วยังไงฮะตอนหลังคือมันรุนแรงขณะที่ทานยาเข้าไปทานยาเข้าไปก็ไม่หายก็เป็นอยู่เหมือนเดิมนะคะเป็นกี่วันถึงถึงเป็นอาทิตย์เลยอ๋หายไม่หายเป็นอาทิตย์เลยใช่ค่ะ ก็เลยต้องไปหาคุณหมอใช่ค่ะคุณหมอใช้วิธีฉีดยาใช่ค่ะยาที่ฉีดคืออะไรครับอาจารย์ครับพอจะสันนิษฐานได้ไหมก็คงเป็นยาแก้แพ้นะคะแต่แบบแต่ถ้าหายใจไม่ออกอะไรเขาก็อาจจะฉีดยาขยายหลอดลมให้บ้างอืไปหาหมอฉีดยามานานหรือยังครับกี่ครั้งฮะก็ก็หลายครั้งค่ะหลายครั้งแล้วใช่ค่ะ โอ้แสดงว่ายาเอาไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วค่ะเหมือนเหมือนมันสะสมมากขึ้นไปเรื่อยๆใช่ค่ะเพราะว่าทํางานเกี่ยวอยู่ข้างทางอย่างนี้ฝนมันก็รับมาเรื่อยๆนะคะอืมอยู่อยู่ข้างทางใช่โดนความร้อนใช่แล้วก็ฝนควันยงเงี้ยฝนหุควันรับทุกวันเนี่ยมันก็ไม่หายมันก็ไม่หายอมีทางเลี่ยงไหมครับอาจารย์ก็เลี่ยงออกไปจากฝุนควันโอ้โหยากมากเลยู่ข้างทางแค่นั้นเหรอจะให้เปลี่ยนอาชีพเลยค่ะ มันก็เป็นไปไม้นด้ต้องใช้ไอ้แมสที่มันมีกรองอากาศนะคะอืแต่ว่าถ้าแพ้ผื่นคันมันก็เลี่ยงไม่ได้เพราะมันยังโดนผิวหนังอยู่ด้วยอ่าเสร็จแล้วทํายังไงใครมาบอกว่าบิมอะไรช่วยได้ก็คือมีพี่พิสมัยนะคะที่เขาเป็นคนทานก่อนเขาแนะนาเพราะว่าเห็นอาการเราสงสารอก็คือเวลามันขึ้นเนี้ยจะนอนไม่ได้คันหายใจไม่ออก ก็แนะนําให้ทานบีมสีเขียวนะคะแ้ํน้ำมังคุดค่ะทานยังไงครับก็คือช่วงเช้าก็จะเป็นน้ํามังคุดหนึ่งถุงแล้วก็จะทานแคปซูลวันละสองเม็ดนะคะวันละสองเม็ดใช่ช่วงไหนฮะจะเป็นช่วงเที่ยงแล้วก็ช่วงก่อนนอนนะคะอย่างครั้งละเม็ดครั้งละสองเลยค่ะครั้งละสองเม็ดใช่ค่ะวันละสี่เม็ดด้วยกันแล้วมาเห็นผลเมื่อทานไปเท่าไหร่ ก็จะมาเห็นผลที่ชัดก็คือสองอาทิตย์นะคะส,สจะเห็นผลเลยชัดเกิดอะไรขึ้นฮะก็คือแบบมันรู้สึกว่าอาการที่เราเป็นมันมันจะดีขึ้นนะมันมันก็ยังไม่ดีถึงเต็มร้อยแต่ว่ารู้สึกว่ารออ่างกายเรามันดีขึ้นผื่นที่เคยเป็นมันก็เริ่มจะจะยุบลงอ,อากาศ,ากาศเวลาหายใจอย่างนี้ก็หายใจจะสะดวกขึ้นนะคะคือแล้วเวลาเจออากาศร้อนเป็นไงฮะก็ไม่มีไม่ค่อยขึ้นนะคะ่ะก็ค,คือจะ จะขึ้นบ้างเฉพาะที่มันร้อนจัดๆแต่ถ้าอากาศร้อนธรรมดาก็จะไม่ขึ้นเราวค่ะ uh huh. รู้สึกว่าดีขึ้นรู้สึกว่าดีขึ้นอาจารย์ครับบิมสูตรสีเขียวเข้าไปช่วยปรับสมดุลในร่างกายครับในกรณีของในกรณีนี้นะครับทั้งน้ํามังคุดแล้วก็แคปซูลสีเขียวมันร่วมด้วยช่วยกันทำนะครับทั้งคู่จะทําให้เกิดสภาวะเม็ดเลือดขาว t ี <Th> 1 1> เเด่นกว่า t ี2อนะซึ่งจะทำให้ภาวะภูมิแพ้มันลดลงนะครับอาการภูมิแพ้ก็ก็ลดลงแล้วนอกจากนี้จะมีการสร้างเม็เลือดขาว T-regulator เพิ่มขึ้นทั้ง2องผลิตภัณฑ์เลยครับเพราะฉะนั้นทั้งคู่มันก็ร่วมด้วยช่วยกันงานวิจัยล่าสุดเ,เกี่ยวกับโรคภูมิแพ้นะครับก็พบว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการสร้างเม็ดเลือดขาวที่เราเรียกว่า T regulator ครับมากขึ้นอ,อาการภูมิแพ้ก็จะลดลงเร็วขึ้นเพราะมันไปกดกัน T regulator จะไปกด T S 2มันจะควบคุมกันก็ควบคุมกันกน,นี่คือศาสตร์ของภูมิคุ้มกันวิทยาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทําก็คือไปปรับภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราให้สมดุลแล้วก็ควบคุมกันเองจบ คราวนี้ก็ต้องต้องทานบีมต่อเนื่องไปเรื่อยๆหรือเปล่าฮะก็จนกระทั่งอาการภูมิแพ้นั่นหายไปนะครับแล้วก็เลี่ยงเลี่ยงกับสิ่งที่เราเคยแพ้นะครับก็ไปเจออีกทีมันก็อาจจะไม่ไม่เป็นง่ายเหมือนเดิมแต่ถ้าหากว่าไปท้าทายเจอบ่อยๆมันก็คงจะกลับมาครับแสดงว่าอาการนี้มีโอกาสจะหายได้หายได้ครับอ๋อซึ่งโดยในในทางในทางการรักษาของแพทย์ก็จะได้แค่รักษาแค่ที่ปลาย ก็คือบรรเทาอาการมันเท่านั้นผมผมคงจะไม่บอกว่ารักษาของแพทย์นะฮะก็คือว่าการรักษาทั่วไปของใครก็แล้วแต่ถ้าหากว่ากินยาก็คือแก้ที่ปลายเหตุแต่ถ้าหากว่าเราใช้ศาสตร์ของภูมิคุ้มกันเข้าไปแล้วก็รู้ต้นเหตุของการแพ้ภูมิแพ้นั้นเราก็ไปปรับที่ต้นเหตุที่ต้นเหตุทุกวันนี้ยังทานอยู่ค่ะทานอยู่แต่ว่าลดขนาดลงค่ะแล้วเป็นยังไงบ้างครับก็ดีค่ะไม่ต้องใช้ยา ไม่ไม่ใช้แล้วค่ะไม่ต้องไปฉีดยาค่ะไม่ฉีดแล้วค่ะเออสุขภาพก็แข็งแรงดีนะครับดีค่ะครับขอบพระคุณมากครับ